สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปรับของฟรีนะคะทุกคน จะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นของฟรีนะคะทุกคน เท่มากๆเลยใช่ไหม แจกทั้งหมด สามพัน ชิ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยทุกคนต้องโหลดแอปนี้มาก่อนเลยนะคะ โหลดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ให้ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย ทุกคนก็จะผ่าน quest ที่หนึ่งเลยค่ะ quest ที่สองก็คือทุกคนนะคะจะต้องเข้าไปรับเหรียญตาจากผู้ดูแล map นั่นเอง quest สุดท้ายก็คือทุกคนนะคะจะต้องอัปโหลดคลิปทั้งหมด สาม คลิปค่ะ ผู้ดูแล map นะคะทุกคนก็จะเป็นคนนี้เลย ให้กดจอยเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อกดจอยเข้าไปแล้วนะคะทุกคน สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือ รอค่ะ จนกว่าจะถึงคิวเราค่ะ และเมื่อทุกคนนะคะทำภารกิจทุกอย่างเสร็จแล้ว ทุกคนก็สามารถรับของฟรีได้จากแมปนี้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เมื่อทุกคนนะคะรอคิวจนเสร็จแล้ว ทุกคนก็จะได้รับเหรียญตาไปแบบง่ายๆเลย แค่นี้ค่ะ